สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาทำพริกลาบสูตรเหนือกันนะคะที่ไม่ที่ไม่ใส่มะแขวนนะคะ มาเริ่มต้นกันด้วย ก่อไฟเลยค่ะ จากนั้นนำข่าตะไคร้นะคะมาย่าง ย่างพอให้มีกลิ่นหอมนะคะสำหรับข่าก็ให้เขาสุกหน่อย ย่างไปเรื่อยๆเลยนะคะตะไคร้ก็ไม่ต้องไม่ต้องให้แห้งเยอะ แค่พอประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ ส่วนพริกใครจะย่างหรือจะคั่วกระทะก็ได้แต่ว่าแอดใช้หม้ออบลมร้อนนะคะจะได้ไม่ฉุนเยอะ ว้าย หอมกับกระเทียมก็ใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ หรือ ข่าตะไคร้เราก็อบหม้ออบลมร้อนทั้งหมดด้วยก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันแล้วก็นำกระเทียมกับหอมแดงนะคะที่สุกแล้วมาโขลกก่อนเลยตามด้วย ข่าแล้วก็ตะไคร้พริกป่นนะคะที่เราเอาไปปั่นแล้วเพราะว่า ตำยากหน่อยนะคะเราเอาไปปั่นก่อนแล้วก็เอามาโขลกรวมกันนะคะ จะปั่นให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาโขลกโขลกโขลก ให้เข้ากันเลย จากนั้นเราก็จะนำไปผัดกับน้ำมันใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บไว้ ผัดให้สุกก่อนนะคะใช้ไฟอ่อนๆนะคะตอนผัดเพราะว่าพริกเราจะไหม้พริกเราคั่วแล้ว ผัดเสร็จแล้ว เราก็ เก็บใส่กระปุกเลยค่ะ อันนี้ที่ต้องห่อพลาสติกเพราะว่า น้ำมันมันจะเปื้อนกับ กระปุกนะคะแล้วมันจะล้างยากแล้วมันจะมีสีเหลือง แล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้นานนับเดือนเลยนะคะ อันนี้คือตุนไว้กินเลยทำทีเดียวเลย เป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรพริกลาบแถวนี้น่าจะใช้กันแถวพิษณุโลกพรหมพิรามนะคะเพราะว่าแอดเคยไปกินกับเพื่อนแถวนั้น แล้วชอบ เลยอยากหาซื้อแต่หาซื้อไม่ได้ ไม่ค่อยมีขายมีขายแต่สูตรเหนือจริงๆคือใส่มะแขวน แอดก็เลยไปถามสูตร สูตรที่เขาใช้กันนะคะ มาทำ เรามาทำลาบกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไง เราใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ แล้วก็ตักพริกลาบใส่ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ จากนั้นเราก็จะใส่หมู ลงไปผัดด้วยเลย พริกลาบอันนี้จะใช้พริกหยวกเลยนะคะ พริก พริกหยวกจะไม่เผ็ดเพราะว่าจะทำเผื่อลูกสาว แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็คือเราจะเติมพริกเผ็ดลงไปทีหลังก็ได้นะคะ
หนูชอบกิน
จากนั้นพอสุกแล้วเราก็ปิดไฟแล้วเราก็มาปรุงน้ำปลามะนาวรสดีนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ใครชอบเผ็ดก็เติมเผ็ดนะคะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีปรุงรส ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ จะมีกลิ่นหอมของพวกข่าตะไคร้ที่เราผัดแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลูกสาวชอบค่ะ
อยากกิน
โอ้อัญญาเผ็ดไหม หรอ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ